สวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่ยามเช้านะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนิดนึงนะพี่นะสำหรับอารุ่นโชคดี168งแแล้วก็นะครับเอราวันนะครับนะเดี๋ยวนี้เรามารับชมนะพี่นะส่วนอานโชคดี1 6 8หนะครับรายการนวะนะครับแล้วก็รายการสามวัสว์นะที่พี่พี่นะฮะอ่ายังตามหากันอยู่นะครับนะไม่พนพรุ่งนี้เช้าก็อาจจะมาถึงแล้วนะครับแต่มีมินิดเดียวนะพี่นะมีมันิดเดียวพอหมดจริงๆครับน้องต้องไปตามหามาจากหลายที่ นะครับเพื่อจะมาให้พี่น้องเลยนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับส่วนเช้านี้ครับมีอเปเดนิดเดียวพี่นะมีอันแอบนิดนึงแล้วก็เอวันนะครับนี่ฮะมารายการแรกก่อนพี่นะครับรายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์พี่นะเนื้อมหาชนวนนะเลขคนณเบอร์หนึ่งหนึ่งสองครับเนื้อมหาชนวนน่นะครับนี่ฮะเซอร์ไพรส์ลงยาจิวอนี้รายการเซอร์ไพรส์นะพี่นะนี่ไม่ใช่รอยดำหรือรอยอะไรนี่คือรอยผิวเหรียญของมหาชนวนบนศสาลนะครับ นี่ฮะรายการนี้นะครับนาเป็นรายการเซอร์ไพรส์จีวอนนะครับนะรายการนี้300อบาทนะครับ300บาทเท่านั้นนะครับพี่นะต่อมาฮะรายการที่2จะเป็นเนื้ออันปรก้านะครับนะจะมีมาให้3องค์นะครับหมดแล้วนะครับนารายการที่2 3 4สามี่นะครับนี่ฮะรายการที่2นะครับ๋ยวผมให้ดูทชัดนะครับผมบอกเลยว่านะครับรุ่นนี้นะถ้าถึงพี่ๆแล้วนะบอกเลยว่าไงพี่ๆชอบถูกใจกันแน่นอนนะครับสำหรับเหรียญรุ่นโชคดี168่งปดนะครับสวยงามนะฮะ นี่ฮะนี่ฮะรายการที่สองนะครับนะเลขคุณตเบอร์สามสิบห้าพี่นะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบาทนะพี่นะราคาราคาจองพี่นะครับรวมส่งให้แล้วนะนะเถ้าซาสององก็หกร้อยนะครับในรายการที่สองนะครับส่วนมาฮะรายการที่สามครับนี่ฮะรายการที่สามนะครับเลขค้นตัเบอร์หมายเลขหนึ่งสามหนึ่งครับรายการรายการที่สามเลขค้นตัเบอร์หนึ่งสามหนึ่งนะครับนี่ นะครับสวยๆพี่นะองค์ละสามร้อยห้าสิบาทราคาจองก็ราคาจองก็สองสามร้อยนะพี่นะครับนะน้องบวกมานิดเดียวนะครับน้องบวกค่าจะส่งด้วยแล้วก็น่าเหมือนรวมส่งฟรีนะพี่หน้าคู่ก็าหกร้อยนะครับนี่ฮะอเมรกาหลือเพียงนี้ไม่มีมาเติมนะพี่นะครับก็จะมีมาเติมก็อาจจะเป็นนวะนะครับเนี่ยตามหากันมาให้พี่พีนะครับนะราคาไม่แพงพี่ราคาไม่แรงนะครับนี่ฮะส่วนองค์นี้รายการที่สี่ครับเลขคันเบอร์หนึ่งหกเจ็ดนะครับภาพไปแต้มเดี๋ยวพี่ถ้าหนึ่งหกแปดบอกเลยว่าหูเป็นพันนะครับ นี่ฮะหนึ่งหกเจ็ดครับนี่ฮะรายการที่สี่นะครับสวยๆเลยพี่นะองค์สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาฮะเป็นรายการที่ห้าครับนารายการที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับก็จะเป็นรุ่นเอราวันนะครับนะเดี๋ยวเราไปชมเอราวันเนื้อทองแดงก่อนเลยพี่นี่ฮะนี่ฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขสองเลยพี่นะฮะเอราวันพันล้านนะครับลุงพูดจืดนะว่าเขาตะงเงาะนี่ฮะนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับสวยๆเลยนะนี่ฮะ งามๆนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบาทนะครับนาองละสองร้อยห้าสิบาทคู่ละสี่ร้อยนะครับนี่ฮะรายการที่ห้ารายการที่หกครับเลขโค้ดตัเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับรายการที่หกเลขโค้ดตัเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับเนี่ยรายการที่เจ็ดนะครับเลขโค้ดตัเบอร์หมายเลขหกสิบสองนี่ครับรายการที่เจ็ดเลขโค้ดตัเบอร์หมายเลขหกสิบสองครับเนี่ยสวยๆ รายการที่8นะครับนี่เลขคูณตัวเบอร์หมายเลขเก้านะเลขเก้าองนี้ผมขอ350นะเลขเก้าองนี้ผมขอ350บาทนะครับพี่พี่นะเลขคูณตัวเบอร์หมายเลขเก้าหินนะครับนะบอกเลยว่าเด็ดๆนะครับนะฮะต่อมาฮะรายการที่9รายการที่9เลขคูณตัวเบอร์50นะครับรายการที่9เลขคูณตัวเบอร์50นะครับนี่ฮะรายการที่9ก้าเนี่ย รายการที่สิบครับรายการที่สิบเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับรายการที่สิบเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขยี่สิบหกครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่จ๋านี่ครับนะยี่สิบหกนะครับรายการที่สิบนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดก็จะเป็นเนื้อทองระฆังนี่ครับรายการที่สิบเอ็ดจะเป็นเนื้อทองระฆังครับพี่นี่เลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขห้าสิบห้านะครับเลขโค้ดตัวเบอร์หมายเลขห้าสิบห้าครับเลขเบิ้ลพี่นี่ครับ รายการที่สามร้อยบาทนะครับเนื้อทองระคังนะพี่นะสามร้อยบาทนะครับนะฮะสามร้อยบาทนี่ฮะคู่ละห้าร้อยพี่นะครับคู่ละห้าร้อยนะครับรายการที่สิบสองเลขโคดเจเบอร์หมายเลขหกสิบหกนะครับเมื่อกี้ห้าสิบห้าอันนี้หกสิบหกนะนี่ฮะเลขโคดเจเบอร์หมายเลขหกสิบหกนะครับรายการที่สิบสองนี่ครับสวยๆนี่ฮะ ต่อมาฮะรายการที่13เลขโค้ดนําเบอร์หมายเลข13ครับเนี่ยรายการที่13เลขโค้ดนําเบอร์หมายเลข13ครับเนื้อทองระคังนะครับน้ารุตเอราวันพันล้านเสมานะหัวช้างพี่เนี่ยฮะรายการที่13ต่อมาฮะรายกนารที่14เนี่ยฮะรายการที่14เลขโค้ดนําเบอร์หมายเลข10นะครับรายการที่14เลขโค้ดนําเบอร์หมายเลข10ครับสวยๆเลยเนี่ยเนี่ยรายการที่14นะครับ รายการที่สิบห้าเลขค้นตัวเบอร์หมายเลขสิบเก้านะครับรายการที่สิบห้าเลขค้นตัวเบอร์หมายเลขสิบเก้าครับนี่ฮะด้านหลังสวยๆคมๆด้านหน้าคมๆคลิปเลยนะนี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับหมายเลขสิบเก้านะครับต่อมาฮะรายการที่สิบหกเลขค้นตัวเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้านะครับรายการที่สิบหกเลขค้นตัวเบอร์หมายเลขห้าสิบเก้าครับนี่ฮะรายการที่สิบหกนะพี่นะนี่ฮะสวยๆเลยนะครับเลขค้นตัวเบอร์ห้าสิบเก้านะครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมาฮะรายการที่17หรือรายการที่เนะครับผมขอมาเต<ๆ>ิมนิดเดียวพี่นะฮะขอเติมนิดเดียวครับนี่ผมเจอมานี่ครับนี่สมเด็จหน้าเหมือน favor, todo, นะครับหนวกปู่เหลือองค์หนึ่งพี่นะครับเหลือองค์หนึ่งพอดีเลยพี่ไม่ใช่เมื่อคืนเจอครับนะจัดให้พี่ๆหน่อยครับนะองค์นี้ราคาเดิมพี่ชายนะครับราคาเดิมพี่องค์ละนะครับองละ5 0 0บาทนะครับองค์นี้500บาทนะครับสมเด็จหน้าเหมือนหลวกปู่นะครับนะ500รบาทนะพี่ชายนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ที่ก็เป็นพระปิตานี่ครับรุ่นพระปิตามหาโชคมหาลาบเนื of of ้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์ของพระอาจารย์สุริยันนะครับนี่ฮะตะกุดเงินแท้นะครับเนื้อนี่ฮะเนื้อตะเคียนนะครับเนื้อไม้ตะเคียนหลกทองเรียกทรัพย์นะครับนี่ฮะนี่นะพี่นะองค์ละสามร้อยบาทนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะจะส่งฟรีนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาในการที่19นะครับรายการที่19ก็เป็นเนื้อไม้ตะเคียนนะครับเหมือนการพิ่นะนี่อกสุดท้ายของอีพีนี้นะ องค์สุดท้ายของ EP นี้พี่นะเหลืออยู่งสององเหมือนกันพี่นะจ๊ะสำหรับนาะยมาติเคียนขอแซกอะไรกันแซก,แซก EP เช้านี้หน่อยนะกันนะครับนะมีสายสินี่ยพร้อมจากพิธีเลยนะครับนี่ฮะมีมาเช้านี้ก็มีมาให้ทั้งหมดนะฮะสิบเก้าอหกเจ็ดสิบแปดเก้าสิบเก้ารายการนะครับงั้ก็ฝากพี่พี่ด้วยนะครับนะส่วนพี่ทานแดนรอชุดกรรมการนะครับมาแค้หนึ่งชุดนะครับเลยถ้าใครสนใจพี่ทักมาได้เลยนะครับทักมาล็อกไว้ก่อนเลยนะชุดกรรมการรุ่นล้วนชคดีหนึ่งหกแปดนะครับนะฮะจะเป็นนวะนากรากเงินนะหนึ่งชุดจะมีสา องค์พี่เพียงแค่1,400บาทนะครับ1,400บาทเท่านั้นพี่ก็มีอ่านวะนะครับนะนวะหน้ากากเงินอ่าแล้วก็เหมือน จะเป็นแบ็คโอเดียรหนันกเงินหรือเปล่าล่ะพี่แล้วก็ตะกัวด้วยน่าจะจำไม่ผิดนะบอกเลยห้ามพลาดพี่มา1,400บาทมีมาแค่ชุดเดียวเท่านั้นนะและก็เดี๋ยวจะมีมาเนื้อสาววัสด์มีมาให้นิดหนึ่งนะครับเนื้อสาววัสด์มีมาให้นิดหนึ่งนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับแล้วมาพบกันแน่นอนพี่สอบ EP อเดี๋ยวของมาถึงเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับสำนี้ก็ฝากขอบคุณท่กท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ